ไอ้หน่อย
เอาวางลงเอาวางลง
ขอเล่นกับแมวเหมียวหน่อย ให้มันน้ำตาลน้ำตาลติดกันอย่างนี้เลยติด
วางมันลงลูกวางมันลง
ติดไว้น้ำตาลน้ำตาลติดอ้ายน้ำตาลน้ำตาลติดกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็วางวาง
ไปนอนนู่น
วางไว้
โอ้มันสายมันกินเหลือก็แต่จะกินน้องหนองหนองหนอง
ตาลติดกับไอ้นี่ติดกับไอ้นี่แล้วก็จึง ติดมันแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วลูกมันก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ห่างไว้
แอบเบิ่ง
ติดติดกับไปตัวแมวนี้
ตัวมาเลี้ยงตับมาเลี้ยงเป็ดกระเต้า
ติดกับไปตัวแมวนี้ ดูแม่
โอ้ย ใช้เล็บเกาะตัว
โอ้ย
เป็ดนั่นแต่กระเต้า
ไปนอนตรงโน้นไปไปหาลูกไป
หาลูกไปอันนี้แม่มันนะน่ะ
ไป
มันไม่เคยกินมันหวาน
นี่พ่อมันพ่อมันเตะกระดิ่งอยู่
หวาน
อันนี้พ่อมันใส่กระดิ่ง
วางมันลงอาตาลตัวเล็กๆน่ะวางมันลง
นี่แม่มันอยู่นี่
วางให้แม่มันน่ะให้มันเข้ากล้องนี่
อยู่กับแม่หน่อย
เออเอ้ยเออมันกอดลูกมันโอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
โหน่ารักมากดูมันกอดลูกมันตาล
เฮ้ยเก่ง
<laughs> อย่าไปยุ่งมันนะอย่าไปยุ่งมัน อืม
น่ารักอ่ะ เฮ้ยกอดลูกด้วย
เป็นไง
น่ารักเจ๋งมาก
อืมเจ๋งมาก
อืมแค่นี้แหละ
โอ้โห
<laughs>
คามดู
อืมมันมันจะมาดันเนี่ยเอากล้องออกไปไม่ต้องถ่ายมันบอก
ไป
เฮ้ยอย่าไปดึงมันอย่างนั้น ไปหาลูก
แมวมันยังโง่มากแมว
ให้เล็บมันโอ้ย
รักเฮ้
<laughs>
ว่าอย่างนี้เสียงป่าเล็กหน่อยมันก็ไม่มากคนว่า
เฮ้ยแม่มันอยู่ใกล้นานา
ตาล เอากระเว้นปกติมันบ่อยู่บ่
เฮ้ย
พอมันตีมันมันหนีไปเถอะ
เมื่อกี้กอดอ่ะ
จุ่มจุ่ม จุ่ม
ว่าโบไปใช้บัว
กอดน่ารักมากเลยขอดูตอนกอดหน่อยดิ ขอดูตอนกอด
เดี๋ยวสิมันไม่ได้ถ่ายไม่ใช่ถ่ายรูปอันนี้อัดวิดีโอ
เออ
น้ำตาลปล่อยมันลง
เออ เออ
ตาลปล่อยมันลงไม่ต้องไปอุ้มมัน
ไปใกล้ๆแม่มันดิ
ไม่ให้ถ่าย
เฮ้อบ้าปึงเกิดมานี่ดันอุ้มมาดิ
เขาเขาน้องเขาก็มาง่ายนะมันบอกนี่
อุ้ย เอ้ยอย่าไป
ไม่ว่าถูก
อืม เมื่อกี้มันอยู่ใกล้นั่นนะมาตามให้มันอยู่ มา
หาเอามันมาหาแม่มันอีกแล้ว
ดาดาดา
มาหาแม่มัน
น้ำตาล
ดาดาดา
เอง นะลูกมันจะไปนะ
อืมมันจะกอดลูกมัน
อุ้ยเลียลูกด้วยอ่ะ แม่แม่กอดมันหน่อยแม่กอดมันหน่อย
กอดลูก
โอ้ยจะเอาข้างนั้นกอดทำไมล่ะ
ให้ลูกอยู่ตรงนี้แล้วก็กอดลูก
น้องลูก
ไว้มามาเกี่ยวบ่ บ่
ติดไว้นะ ติดไว้
ปล่อยมันลูกปล่อยมัน
มองหน้า ทุกคนมองหน้า แมว
มาอีกแล้ว <laughs>
เอาอีกแล้วมันนี่มา
ไม่ให้ถ่าย <laughs> เอาหาง
ปิดประตูเออ น้าขออุ้มมันหน่อยดิ
เฮ้ย
อุ้มมันหน่อย
ระวังมันข่วนนะ
ไม่เอาถ้ามันนอนตรงนี้มันนอนตรงนี้
ระวังข่วนด้วยนะ ระวังข่วนด้วย มันจะ ร่วงแล้วหมาก็งับกินใช่ไหม
ทำไมมันน้ำตาลมันชอบอยู่ใกล้มันตลอดเวลา
โอ้ วัน แม่ดูเขี้ยวมันดิแม่ดูเขี้ยวมัน แม่แม่
อืม
เขี้ยวมัน
ถ่ายเที่ยว แม่แม่แม่มานี่มาแม่มาหาลุงมา
อื้อหือเหม็นขี้มันว่ะ
มันขี้อะไร
นานาปิดไว้ เหม็นขี้แมว ตาลอย่าเล่นมันมากนะ มันมาหาแม่มันแล้ว ตาล
ตัวนี้คือพ่อ อันนี้พ่อพ่อชอบงับ แม่ไม่ชอบ
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า ค่ะ แม่แม่มันกอดกันอีกแล้ว
กอดเดี๋ยวก็จับมันกอดอะ
ระวังมันกระโดด จับ มัน ไม่ แน่น
มันกลัวน้ำตาล
ทำไมอ่ะ
หัวละ
แม่ทำไมอ่ะ
อะไร เห็นละ
ทำไม
อะไร
ทำไมมันกลัวหนูอ่ะ
จับมันบ่อย
อ่างั้นจับเป็นตัวนี้ เนี่ย อยากใส่เนี่ย
เอ๊ะ มันเอาปูปลาหน้าหนังมันเอามาบ่
นี่นี่นี
หืม
่
อ่า
เอามาละตัวล่ะ
ดังไฟตรงมัน เมา
สวัสดีครับผมเป็นแมว ตึงอะตึง
ผู้หญิง
ตึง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 
ขึ้นเพลงกำลังซ้ายดิ
ออกประกันยิ่งใจเอ ตตลีเดวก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 อืม
หมดมันก่อนแล้ว
อืม นั่นนี่นี่นกนกนก แม่จ๋ากอดหนูใหม่สิ กอดหนูใหม่ไง นี่แม่ อีก้องก้อย
น้ำตาลไปเก็บให้หน่อย
จะโทรทำไมเรา
จะขอแต่ไปเก็บให้หน่อย
เสียงเขากำลังมา
น้ำตาล เก็บในเปก็ได้
ให้คนอื่นเก็บให้สิ
ตาล มาถ่ายให้แม่หน่อย มาจับกล้องให้แม่หน่อย จับให้เห็นภาพยายนะ เฮ้ยอย่าเอามือบังสิ
หนูไปเก็บ
มาน้ำตาลมา มาอ่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
เร็ว
อืมพ่อหนูไม่รักพ่อเรา
อืมไปทำมันอย่างนั้นทำไมล่ะ
ก็มันไม่รักพ่อพ่อมันกัด
บาปกรรมนะ พ่อเลย
พ่อมันกัด
หรือเปล่าพ่อจริงหรือเปล่าพ่อ
พ่อมันกัดนะ
กระดาษมันกับพ่อ แต่แม่มันไม่กัดใช่ปะเพราะแม่
แม่มัน